วิดีโอเหรอ ตาไปเลยไม่เป็นไร อยากได้ตัวไหน สองตัวเลย
นี่ให้คนละคนละตัวก่อนก็ได้เดี๋ยว
เอาเหรอ
เผื่อคนอื่นด้วย
เด็กผู้ชาย เอา เอานี้ไปเลย
เออ ให้ปืนฉีดน้
เออได้อันใหญ่ไปเลย เอาอันไหนคะ เอาตัวนี้เหรอ เอาไหม ใส่เลยใส่เลยใส่เลยใส่นะ
ำ
ไม่ใช่แจกแล้วอันนี้เด็กผู้ชายเอาปืน
ไปไปไปช่วย เอออ๋อมไปช่วยแจกก็ได้
ปืน
เออ
เออ เอาอะไรเอาอะไรอยากได้ปืนเปล่า
อืมให้ผู้ชายเด็กผู้ชายให้ปืน
อ่านี่ ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
เออปืนเยอะว่ะ
ความรุนแรง
ปืนเยอะข้างล่างก็มีนะปืนอ่ะ
<laughs> เออ
อันนี้คนตัวเล็กเอาคนตัวเล็กอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเอามาเอาอีก ไม่ไม่ถ่ายใกล้ๆพี่มุมเดินมาถ่าย เอาอะไรปืนเหรอเป็นไอ้นี่ไหม
มีแต่ตุ๊กตา
อ้าว
คนมากดูนี่น่ารักอ่ะดูดิ
โจรสลัดอ่ะ
ดูสิ
ใช่ limited edition ด้วย
เนาะ
อันนี้อะไรกระเป๋าดินสอ เอาอะไรดีอ่ะกระเป๋าก็ได้
เอ้ย
กระเป๋าที่ที่สุดคูล
อันนี้มีอะไรบ้างหาหาหาผู้ชายของเด็กผู้ชายอ่ะ
ของเด็กผู้ชายไม่ค่อยมีเลย
ตุ๊กตา
limited ทั้งนั้นน่ะเนาะ
อันนี้ ใครได้ปืนไปนี่แบบว่าดีใจใหญ่เลย
อืมโชคดี
ปืนฉีดน้ำ
น้องผู้ชายสองคน เอาอะไรให้เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
กระเป๋าไหม
อันนี้เอาห้อยคอไปก่อน
มีใครยังไม่ได้ลูกโป่งบ้างครับ
อ่า อันนี้ไปด้วย
แถมแถมตุ๊กตา
อ้าวแถมอันนี้ไปด้วย
ตุ๊กตาตัวเล็กๆน้อยๆเลย
เอาสีอะไรดีครับเอาสีอะไร
อุ้ยอันนี้อยากได้อะน่ารัก
เอาไปกุญแจรถอ่ะ
อันนี้น่ารัก
ใช่กุญแจรถเอ้ยกุญแจห้องเขา
นี่ก็น่ารักแต่ว่าเด็กผู้ชายอ่ะ
เมย์ขอยีราฟเถอะ
อ่ะเอาไปให้แม่
ขอยีราฟเถอะ
ให้ตุ๊กตาน้องด้วยให้ตุ๊กตาน้องด้วย
เอาไหมครับ เอาครับ เอา
<laughs> นี่นี่ลูกโป่งอยู่นี่
มี สองตัวเลย
พี่เมย์ กระเป๋า เป็นถุงหิ้วอ่ะ
ของไอ้นี่ด้วยนะของเขาแบบ ยี่ห้อด้วยนะ
อันนี้ได้อะไรได้ปืนเหรอ เอาไปใส่น้ำนี่ใส่เล่นเป็นไหม
กระเป๋า
เล่นเป็นเนาะลองเอาไปใส่น้ำลองเอามายิงสิ ลองแกะเอาไปใส่น้ำดูสิ
เอาไหม โอ้
น้องตัวเล็กนี่ได้ยังครับ
ได้ แล้ว
เอาเอาตัวใหญ่ให้น้องด้วย
อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยเอาไป
ไหนดู มีตัวใหญ่อีกไหม
มีชมพูด้วย
ให้น้องตัวน้อยๆเนี่ยได้ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เก่งชมพูเอาอะไรดีครับเอาอะไรดีครับเอากระเป๋า
ไหน
นี่นี่นี่
ไหม
ตัวไหน
นี่นี่นี่
อันนี้เอาอีกอันนี้เอาอีกเออโอ
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย้ ระวังนะระวังนะ
ระวังนะ
ล้มได้ไงปะ
เอาอันนี้ให้ผู้หญิงเสื้อชมพูไหมพี่เมย์
อ่ะสองตัวเลยเออน่ะ
ออกจากตรงนั้นก็ได้
พี่เอาอันนี้ให้
ผมกลัวไม้ล้มใส่
เออ
ถือถือถ่ายหน่อยถือถ่ายด้วยหน่อยถือข้างหน้าถือข้างหน้า นี่
เหรอ
หนึ่งสองยิ้มครับ
แต่ว่าเขาเป็นผู้ชายอ่ะ
หาอะไรที่ผู้ชาย <laughs> เด็กผู้ชาย
เราก็ผู้ชายหมด
เต่านี่นี่เต่า
เด็กผู้ชายเยอะเนี่ย
นี่เด็กผู้ชายเอาเต่าก็ได้เอา
ใกล้
เออ นี่เอาดู
มาใกล้ๆมาใกล้ๆเอาอีกมาเอาอีก
มาใกล้ๆ
เอาอีกเอาอีกเอาหลายๆอันเลย
โอ้ยเท่จังเลย
ไอ้นี่อยากไปมาไปมาพวกครูแม่งอยากได้เอง
เออ พวกเรานี่แหละ เออเอาไปเลยมีเยอะแยะไปเลยอ่ะ
ได้แล้วนะ
อ่ะค่ะ เอากระเป๋าไหม
ให้น้องน้องยืนรออยู่
กระเป๋าน่ารัก เอ้า เอาอันไหนเอาอันไหน
พี่เมย์
โอ๊ย โอ๊ย มาเลือกเอามามานี่มานี่นะเอาอันไหน
เอาเลือกเอาเลยเอาคนสุดท้ายให้เลือกเอา
แกะดู อ่า
สบู่เหรอ
สบู่
สบู่
บูสบู่
ค่อย
บู
สบู่ให้พวกพี่นี่พี่ที่เขามา
แจกพี่
เออให้พี่ผู้หญิงเอาไปให้เขาไป
ช่วยงานอืม ที่เขามาช่วยงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแจกก็ได้
แบ่งกัน ระวังถุงขาด
อุ้ย
แจ็คลังเอาแจ็คลังเอา
เอาอันไหนกระเป๋าเหรอ
วาง
นี่อันนี้เอาไปอีกสุดหล่อ
เอาอีกไหม
นี่เอาเอาตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาฟุตบอลนั่นนี่
อ๋อ มีแต่ของอันนี้เลยนะเนี่ย
limited อ่ะ
เออ
ใช่ก็ถึงบอกของดูดิ
ดูไป <laughs> เบานี่
Monsters Inc ของน่ารักน่ารัก
เนี่ยคนนั้นเป็นเด็กปะ
เอ้ยอันนี้อย่าลืมเนี่ย เนี่ย
อืม
เออ อันนี้อย่าเพิ่งเข้าแถวใหม่
มาเอามาเอากล่องดินสอกล่องดินสอ
มาเอาอีกรอบครับเข้าแถวอีกรอบ
ครับ
พี่พี่บูมมีดพี่อยู่ไหนอะ
มามามา
นี่
แกะยังไงอะ
มีดมี
ระวัง
อันนี้อะไรไง
แกะให้หน่อยค่ะลุง
อันนี้อย่าแกะ
เราโคตรน่ารักอะมาเลยโคตรน่ารัก
พี่บูมถ่ายอันนี้ให้ด้วยอันนี้ของพี่จันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
อันนี้ของพี่จันนะคะ
แจกอะไรครับ
มาเอาสมุดด้วยนะ
อ่า
เอาสมุดตรงนี้
ขอบคุณค่ะเอาสีชมพูนะ
ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะ
พี่บูมหลบหน่อยจะถ่ายพี่เมย์
หลุดไหม
โอ้โหไปยืนนู่นลงไปยืนข้างล่างนู่น
ถ่ายลง story ไง
เดินครับเดินก้าวไปนี่
ขอบคุณครับก่อน
เรียกผมซะพี่ เรียกผมซะแก่เลย
อืมเอ้ยเอาสีเอาสีนี้ไหมของผู้ชายอ่ะ
ให้เลือกให้เลือกสีเลย
อ่าผู้ชายเอาสีนี้
ระวังอย่าไปชนไม้นะ เมื่อกี้มันล้ม ผม โอ้โห กลัวทับหัวมากเลย
เอาเอาสมุดได้จ้าสมุดเอาไปเขียนเล่นนะ
มีสมุดด้วยนะครับ
สมุดเอาไป
ระวังเด้อเดินแถวนี้
เดี๋ยวสมุดมีเยอะ เอาไปทำตอนเรียนด้วย แล้วก็
อืม
เอาไปเขียนเล่นที่บ้านได้ด้วย เอาสีอะไรคะ สีชมพู
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้เต็มไม้เต็มมือ
ลุง ลุงครับ เดี๋ยว